เอาละครับ สวัสดีแฟนบอลเลสเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเลสเตอร์มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นนักข่าวจาก The Atlantic ยู เค นะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งมีชื่อว่าอาดัมเลเวนทอร์นะครับ ซึ่งก็มีการรายงานว่าวัตฟอร์ดเนี่ยได้มีการรับข้อเสนอที่มีมูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน ยูโรปอนด์นะครับสำหรับ ดีลยาเซอร์อัสเปล่าจากเรนแต่ว่าเงื่อนไขส่วนตัวก็ยังไม่ได้มีการตกลงณตอนนี้ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยยังอยู่ในประเทศอังกฤษ แล้วก็มีการโพสต์เกี่ยวกับภาพโคปาอเมริกา แล้วก็มีการพิจารณาว่าจะย้ายไปไหนดีด้วยนะครับ แล้วก็มีสโมสรที่สนใจต่างๆ ก็ยังเหมือนกับเฝ้าดูสถานการณ์เหล่านี้อยู่นะครับ แล้วก็ มีการเพิ่มมีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าในวันเสาร์เนี่ยดูเหมือนว่าเลสเตอร์พยายามจะเข้ามา จัดแจงจัดการเกี่ยวกับดีลนี้เกี่ยวกับดีลของยาเซอร์อัสปิล่านะครับจากวัตฟอร์ด แต่ว่ามันดูเหมือนว่าวัตฟอร์ดได้รับข้อเสนอจากเลนส์ที่มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ไปแล้ว แล้วก็เลสเตอร์เหมือนกับไม่เต็มใจที่จะจ่ายในค่าตัวให้มันเท่าๆกับ เลนส์นะครับ ก็เลยนี่เป็นการรายงานเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการรายงานออกมาอีกเป็นการรายงานแบบอันนี้เป็นข่าวลือนะครับ เขาบอกว่า ข้อข้อมูลที่ออกไปเกี่ยวกับการรับข้อเสนอมันไม่เป็นจริง ซึ่งมันเป็นการรายงานจากเหมือนกับรายงานจากโรมาโน่เมื่อ สองสาม วันก่อนว่าดีลมันล่มไปแล้วกับเลนส์แล้วก็ เขาบอกว่าข้อเสนอระหว่างเลนส์และก็วัตฟอร์ดน่ะของอัสเปล่าเมื่อวันก่อนน่ะมันได้ล่มไปเพราะว่าทีมฝรั่งเศสน่ะไม่อยากจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นน่ะให้กับตัวแทนของนักเตะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยดีลมันล่มไป ซึ่งตอนนี้ข่าวก็ยังตีกันไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นข่าวที่ เล่าเล่าสร้างสร้างกระแสออกมาครับ แล้วก็มาที่ข่าวถัดไปนะครับ ข่าวถัดไปก็คือ อ่าทาง เดวิด เรโทรโฟฟาน่าเนี่ยนะครับคาดว่าจะออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้แล้วก็ไปยืมตัวพร้อมกับ ออปชั่นซื้อขาดนะครับซึ่งเข้าใจว่าณตอนนี้เลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมเต็งณปัจจุบันพร้อมด้วยกับสตุตการ์ดและก็เบเยริลที่ก็ยังสนใจในนักเตะนะครับสำหรับข่าวของเดวิด เรโทรโฟฟาน่า นะครับที่เลสเตอร์ก็ให้ความสนใจอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มาที่ข่าวต่อไปนะครับก็คือ ข่าวเกี่ยวกับซูมาเร่นะครับมีข่าวลือว่ายักษ์ใหญ่จากทีมในลีกอิตาลีเนี่ยต้องการซูมาเร่นะครับหลังจากที่ เกมของเขาอ่ะครับก็คือเกมของโรม่าที่เป็นยักษ์ใหญ่ในอิตาลีเนี่ยเหมือนกับว่าดูจืดไปก็เลยต้องการที่จะซื้อซูมาเร่ไปนะครับ เพื่อเติมเกมรุกของเขาครับ แล้วก็มีงานรายงาน ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับดีลของแมตต์ออเรลี่นะครับก็บอกว่า เลสเตอร์และก็เวสต์แฮมเนี่ยได้แสดงความสนใจอย่างหนักเลยสำหรับมิดฟิลด์ ของเซลติกนะครับอย่างแมตต์ออเรลี่แต่ยังไงก็ตามทั้งสองทีมลังเลที่จะจ่ายค่าตัวที่ทางเซลติกขอนะครับที่อยู่ที่ อ่ายี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มาที่ข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปก็คือคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยยังคง ให้ความสนใจในการเซ็นสัญญาปีกของเลสเตอร์แบบยืมตัวนะครับ อย่างเคซี่แม็กอาร์ทรีแต่ว่าต้องเผชิญหน้าการแข่ง มีจะเผชิญหน้ากับการแข่งขันจากทีมอย่างเฮาซิตี้ที่ก็สนใจมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ยังมีอีกข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการรายงานเกี่ยวกับอาอาตูนะครับ อาตูที่เป็นนักเตะของยูเวนตุส แล้วก็มีการมายืมตัวที่ลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับว่า อาทางอาตูก็ยังมีการเจรจาอย่างต่อเนื่องทั้งกับเลสเตอร์และก็เอเวอร์ตันเพื่อที่จะเข้าใจถึงสถานการณ์ความเป็นไปได้ในการย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ นี่เป็นการรายงานจากนิโคชินเซล่าและก็โตโต้สปอร์ตเลยนะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับ ขาเข้าของเลสเตอร์อีกข่าวหนึ่งนะครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปก็คือเอเย่นของยาเซอร์อัสเปล่าตอนนี้ได้อยู่ที่เบอร์มิงแฮมนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการบอกใบ้อะไรหรือเปล่า เข้าโพสต์ story ใน ไอ จี นะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เบอร์มิงแฮม อาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงการย้ายตัวของนักเตะของเขาหรือเปล่า อันนี้เป็นการคาดเดาจากสื่อของเลสเตอร์นะครับ นี่ก็คือข่าวทั้งหมดของเลสเตอร์ซิตี้ที่ผมสามารถหามาได้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟังนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ